ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับ part 2นะครับ มาเปิดที่เหลือนะครับผมประมาณ7-8ใบนะครับทีนี้อาจจะเป็นคลิป short clip ก็ได้นะครับผมเพราะว่าการ์ดมันหมดแล้วนะครับผมมา เรามาแกะกันเลยนะครับผม นี่ก็เป็นซองสีม่วงนะครับมามีประมาณ
アイデア不足で
7ใบนะครับผมมาใบแรกนะครับผม
実現不能さルーザー取ってつけた極論に振り回され最後は
โอ้เป็นนะครับลัคกี้โรนะครับผม เป็น
どこかの誰かのリツイート、どこかの基準はいいですで試されてるようなリアルに
โจรสลัดผมแดงนะครับผม ลัคกี้โลนะครับ ใบต่อไปเป็น
答えを探してる暇もない。
ลัคกี้โลอีกแล้วนะครับผมซ้ำนะครับใบต่อไปเป็น
あゆのフィクションの世界で
โอ้ไวเปอร์มีแล้วนะครับซ้ำโอ้ซ้ำเยอะมากนะครับ
隠してる誰も見せないで人知れず鳴らしたまでに気づいたのは
ใบต่อไปเป็น ลัคกี้โลนะครับโอ้โห
ほど僕さ
ซ้ำเยอะมากรอบนี้
悩み抜いてるその手のジョーカーにシナリオはもう異常事態だって
ครับผม ใบต่อไปเป็น ชอปเปอร์ตัวนี้เป็นนี่ชอปเปอร์นะครับผม
遅すぎた感傷表明に黒幕みたいなライアーフェイス。
นะผม ใบต่อไปนะครับผมเดี๋ยวจะให้น้องฟาเดียมาเปิดนะครับเอาเลยครับผมน้องฟาเดียเปิดเลย นะครับ นี่น้องฟาเดียเปิดเลย เป็นลัคกี้โลนะครับผมโอ้ซ้ำเยอะมากนะครับผม ซ้ำเยอะมากนะครับผมใบสุดท้ายนะครับ จะได้ลูฟี่หรือเปล่าเป็นโอ้คาบาจินะครับซ้ำนะครับผมก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมนี่ครับหน้าตาที่เรา ใส่ไว้นะครับ ก็ได้ซ้ำ เยอะมากนะครับผมโอเคนะครับผมสำหรับคลิปคาบี้การ์ดสติกเกอร์การ์ดนะครับสีม่วงก็จบกันไปแล้วนะครับ2 part นะครับ ทีแรกกะว่าถ้าเราแบ่งเป็นครึ่งครึ่งนะครับคลิปละครึ่งก็ยังดีนะครับแต่ลืมคิดไปครับไม่เป็นไรค่อยว่ากัน คลิปหน้านะครับคลิปใหม่แล้วเราค่อยมาถ่ายกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับคอมเมนต์ได้ใต้คลิปได้เลยนะครับผมสวัสดีครับ